คู่รักสามทางโชคดี มีคนช่วยอุ้มบุญ ชายรักร่วมเพศชาวแคนาดา3รายที่รักกันสุดชีวิต ตัดสินใจว่าอยากจะเป็นคุณพ่อคูณ3แล้วล่ะ ด้วยความช่วยเหลือจากพี่สาวและน้องสาวของพวกเขา ฝันก็เลยกำลังจะเป็นจริง โดยความสัมพันธ์นี้เริ่มต้นขึ้นด้วยการแต่งงานกันระหว่างเชนและอดัม ต่อมาพวกเขาได้พบกับเซบาสเตียนในไนท์คลับ แบบกังนัมสไตล์ในปี 2012 เชนและอดัมก็เลยตัดสินใจหย่า เพราะว่าไม่อยากทำให้เซบาสเตียนน้อยใจในความรักสามทางครั้งนี้ พวกเขาทั้งสามอยู่กินกันอย่างมีความสุข จนแน่ใจว่าพร้อมแล้วที่จะอัปเกรดเป็นคุณพ่อด้วยกัน ติดอยู่ตรงที่ว่าพวกเขาตั้งครรภ์ไม่ได้นะสิ พี่สาวของเชนและน้องสาวของเซบาสเตียนก็เลยอาสาที่จะช่วยพวกเขาด้วยการบริจาคไข่และก็จะช่วยอุ้มบุญให้ แม้ว่าทั้งสามหนุ่มจะไม่สามารถแต่งงานกันได้ตามกฎหมาย แต่ว่าพวกเขาได้เซ็นเอกสารที่จะมีผลผูกพันร่วมกันตามกฎหมาย จากนั้นพวกเขาทั้งหมดก็จะได้กลายเป็นครอบครัวใหญ่ เปี่ยมสุขได้ดั่งใจสักที ยินดีด้วยนะคะ